สวัสดีค่ะ วันนี้มีภารกิจไปงาน Commart นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องนั่ง MRT เพื่อไปศูนย์สิริกิติ์เดี๋ยวไปดูกันว่าเราเตรียมของยังไงค่ะสำหรับการเดินทางแบบนี้ เพื่อความคล่องตัวของคุณพ่อคุณแม่นะคะ สังเกตได้เลยว่าเราจะใช้เป้อย่างเงี้ยตลอดเวลาในการใส่ของของลูกค่ะ คราวนี้เราก็ไปดูกันค่ะว่าอะไรอยู่ในเป้บ้าง อย่างแรกเลยนะคะ ชุดสำรองค่ะ เพราะว่าเอาไว้เผื่อในกรณีที่แบบเสื้อผ้าเลอะจากการกินหรืออ้วก หรือว่าแม้แต่ขับถ่ายเลอะค่ะ ต่อมาค่ะ ผ้าอ้อมหรือผ้าขนหนูนะคะ เอาไว้เช็ดหน้าเช็ดแขนเช็ดมือค่ะ และแน่นอนค่ะ ผ้าอ้อมสำเร็จรูปเตรียมไว้สัก สองสาม ชิ้นนะคะ เผื่อเขาขับถ่ายระหว่างวันค่ะ กองทัพต้องเดินด้วยท้องค่ะ เสบียงอย่าได้ขาดนะคะ เตรียมนมให้เขาด้วยค่ะ กระเป๋าใส่ยาค่ะ ในนี้ก็จะมีพวกครีมทาผิวที่แบบเอาไว้ลดการระคายเคือง ยาทาแผลอะไรประมาณนี้ค่ะ เหมือนเป็น first aid ที่เอาไว้พกพาค่ะ สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดค่ะ ทิชชู่เปียกก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญนะคะ เอาไว้เช็ดมือเช็ดจมูกเช็ดปากนะคะ เวลาเราแบบหาที่ล้างไม่ได้จริงๆ และกระติกน้ำของเขาค่ะ อ้อ อีกหนึ่งเรื่องที่อยากจะแนะนำเลยค่ะ เวลาเราไปพื้นที่แบบนี้มันจะไม่ค่อยสะดวกที่จะเข็นรถเข็นเด็กใช่ไหมคะ แม่เมย์จะแนะนำแบบนี้เลยค่ะ เป็นเป้อุ้มอย่างเงี้ยนะคะ มันจะแบบ พอดีกับพื้นที่แล้วก็น้องก็จะไม่รู้สึกว่าโดนชนรถใช่ไหม จะเดินไปตรงไหนก็สะดวกค่ะ ช้อปปิ้งเสร็จแล้วนะคะ ขอตัวกลับก่อนค่ะ มีคนแอบหลับบนเป้ด้วยแหละ ถ้าใครชอบคลิปนี้และเห็นว่ามีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจ และถ้ายังไม่ subscribe subscribe ให้ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ